จะให้เกิดอุบัติเหตุไหมหนูไม่สนใจหนูยอม
ถ่ายผมมีความผิดนะ เออไลฟ์สดเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ผมจับติดคุกเลยนะ
ยอมค่ะ
เออมา
หนูไม่ได้ผิดหนูก็ไม่ยอมไม่
มา มา
อะไร
ไม่ผิดได้ไงวิ่งอยู่ขวามือนั่น
หนูวิ่งซ้ายมา
พี่ก็ดูก่อนจะให้ผมออกไปนู่นนะผมจะเลี้ยวยังไงถ้าจะเข้ามานี่อ่ะ
หนูวิ่งซ้ายมา ไม่ได้หรอกพี่จะมาบอกหนูวิ่งขวาได้ยังไงในเมื่อรถมันมันอุบัติเหตุอะพี่
เอาอย่ามาแย่งทำไม
หนูไม่ได้แย่งก็หนูไม่ผิดแล้วพี่จะมาเขียนได้ยังไง
ทำไมจะไม่ผิดวิ่งอยู่นู่นน่ะ
หนูวิ่งซ้ายมาแล้วรถเบียดมาพี่จะให้เกิดอุบัติเหตุไหม
ไม่เกิดอุบัติเหตุได้ไงคุณต้องชะลอ
รถเก๋งมันแซงขวามาพี่แล้วสิบล้ออยู่ข้างหน้าพี่จะให้หนูทำยังไง
เก๋งผ่านไปแล้ว
หนูอะเคารพกฎจราจรแต่ตำรวจอะพูดอย่างนี้ได้ยังไงว่าหนูแซงขวาได้ยังไง
ถ่ายเราถ่ายถ่ายได้ถ่าย
หนูไม่หนูไม่ได้ไม่นี่หรอกพี่แต่ว่ามาทำแบบนี้ได้ยังไงหนูออกขวามา
อย่าไปแย่งเขาอย่าเขาทำตามหน้าที่เดี๋ยวเอางี้
ผมก็เลี้ยวเข้ามานี่นะ เอาถ้าไม่หลบรถเก๋งคันนั้นน่ะ
หนูไม่ได้แย่งแล้วพี่เขียนข้อหาอะไรพี่บอกมาสิ
เอางี้ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไอ้นี่เราไปปฏิเสธจากพนักงานสอบสวนได้ไม่มีปัญหาหรอก
ไม่เกี่ยวหรอกครับอยู่ที่คนเขียน
ปฏิเสธพี่เอาไปแล้วพี่จะมาบอกว่าหนูปฏิเสธได้ยังไง
เอออยู่ที่คนเขียน
นะ
อยู่ที่คนเขียนใบสั่งให้
จะมาบอกว่าพูดให้ฟังแล้วว่าจะปล่อยปล่อยอะไรพี่เอาของหนูไปเขียนได้ยังไง
ก็ถ่ายไป
เออให้ดูผมก็ให้ดูผมไม่ได้ขัดขืนอะไร
เขาแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วเขาเขียนไปแล้วเดี๋ยวเราไปปฏิเสธเอาแค่นั้นเอง
ไปปฏิเสธหนูก็ต้องเสียเงินไหมคะพี่
ไม่มันกฎหมายพรบจราจรมันว่ากล่าวตักเตือนได้ถ้าปฏิเสธปฏิเสธบอกเหตุผลกับพนักงานสอบสวนนะบอกกับเขาเขาว่ากล่าวตักเตือนได้
เอา
ไม่แล้วเมื่อกี้พี่เขาพูดมาทำไมล่ะว่าเอออุตส่าห์บอกแล้วยังมาเถียงหนูไม่ได้เถียงคือการ
ไม่ต้องเสียเงิน
ไม่
นะ
ชี้แจง
ได้เถียง
เอออย่าไป
อธิบายให้
ก็คือ
แย่งอย่าไปแย่งเจ้าที่ตำรวจมันจะเป็นการขัดขวางเขาปฏิบัติหน้าที่ก็ปฏิบัติไป
ฟัง หนูไม่ได้แย่งแต่ว่าพี่เขาไม่บอกหนูเลยว่าเขาจะเขียนอะไรแล้วทำไมอยู่ๆมาเขียน
นะ ก็เขาแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วก็เขาปฏิบัติหน้าที่ไปแค่นั้นเองนะ
อะไรอ่ะเป็นอย่างนี้แล้วก็ยังจะมาหาอย่างนี้อีกเหรอ
ผมยังไม่ได้เซ็นยินยอมเลยเขียนใบสั่งได้ไงครับ
ไม่เป็นไรมันไม่มีหรอกเซ็นยินยอมอ่ะ
มันไม่มีเซ็นยินยอมหรอกเขาออก
โอ้เขียนใบสั่งอย่างนี้
อย่า
ค่าปรับ
ก็ได้
นั่นน่ะ
แย่งมันไม่ดี
มันไม่ใช่บันทึกจับกุมอย่ามาเซ็นค่าปรับได้ไง
ก็เพราะมันไม่ดีไงพี่แต่มาทำแบบนี้ได้ยังไงหนูไม่ได้ออกขวาแล้วพี่ตั้งกลวยอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยเขาชนอย่างเงี้ยให้หนูแซงสิบล้อมาเหรอ
ไวทำไมไม่ตั้งมาตั้งแต่ข้างหน้าครับทำไมต้องตั้งอย่างนี้ด้วย
ดูนะคะนี่นะคะกลวยตั้งอย่างนี้นะคะรถออกซ้ายมานะคะโดนรถเก๋งปาดหน้าออกแซงขวามานะคะสิบล้ออยู่ซ้ายไม่ทราบว่าจะให้ออกยังไงคะ จะให้ออกยังไงช่วยบอกด้วยค่ะ
ทำงานมามามาเสียแค่นี้
เอากันง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เอารถมา เอารถมา เอามาเลย วิ่งซ้ายนะพี่วิ่งซ้ายอย่าวิ่งขวาโดนสิบล้อเบียดก็ให้มันชนไป หนูไม่ได้รับความยุติธรรมเลยเงินสี่ร้อยหนูเสียได้ค่าแรงหนูหนึ่งวันหนูเสียได้นะคะพี่แต่จราจรแบบนี้ไม่โอเคเลยค่ะ โอเคนะคะ